สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมได้สร้างกลุ่ม Facebook สำหรับช่องนี้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีก็ที่คุณจะเข้าไปที่กลุ่มนะครับ ให้คุณกดที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วคือเลื่อนมาครับ นี่คือลิงก์ช่องนะครับ กลุ่มช่องให้คุณกดเข้าไปครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ แล้วก็รอครับ รอสักครู่ครับ หลังจากคุณกดแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้ครับ ให้คุณกดเข้าร่วมกลุ่มครับ ทีนี้คุณก็ได้เข้าร่วมกลุ่มแล้วนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมได้ ส่งลงกลุ่มนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้แหละ ครับ บ๊ายบายครับ